ต้องหาเซาะ อันว่าของกิ๋น เพราะลิ้นมันซ้อนในปากแผวแก้ม บำรุงตั๋วต๋นไปวันอ้อมแอ้ม ปอผะตางจีวิต เรื่องอื่นใดบ่ใฝ่ใจ๋กึ๊ด หื้อกัดกุมอารมณ์ ทนอยู่ไปอะ แม้บ่จื้นสม แปดสิบจื้นจุม ถ้าไปเถิงได้ แปดสิบจื้นจุม ถ้าไปเถิงได้แลนายเฮย